ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ก็คงเป็นปัญหาที่พระธรรมทูตท่านถามมา ในการไปบรรยายอบรมหลักสูตรพระธรรมทูตภายในประเทศที่วัดคีรีวงศ์จังหวัดนครสวรรค์ คือบางบางฉบับเนี่ยท่านลงชื่อมาบางฉบับก็ไม่ลงชื่อ จริงๆก็ถามกันตรงนั้นนะฮะ เพียงแต่ว่า ก็บอกท่านว่า เป็นปัญหาที่น่าสนใจ ก็จะขออนุญาตนำไปตอบออกอากาศทางวิทสถานีวิทยุ อส พระราชวังดุสิตแห่งนี้ด้วย แล้วก็อยากจะให้ท่านผู้ฟังนะฮะถ้ามีฟังอยู่ลองสังเกตดูว่า ปัญหาที่พระท่านถามมาเนี่ย ท่านเหล่านี้อยู่ในส่วนต่างๆของประเทศไทย แต่ส่วนใหญ่ชุดนี้เป็นชุดที่มาจากทางภาคใต้นะฮะ เป็นการมองภาพรวมๆต้องการความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามแล้วก็ให้ผลนั้นมันแพร่กระจาย คือแต่ละเรื่องผลจะกระจาย ถ้าหากว่าทำไปได้ตามที่ท่านว่าเนี่ย แสดงถึงวุฒิภาวะความสนใจความโน้มเอียงความตระหนักความห่วงใยวิตกกังวลของท่านที่แสดงออกมา ในข้อต่อไปนั้นท่านถามว่า ฝ่ายศาสนาคริสต์นำอุปกรณ์ต่างๆเช่นหนังสือประกอบภาพส่วนมากจะให้เด็กชั้นอนุบาลก่อน แต่ทางพุทธศาสนาชอบที่จะช่วยเหลือสั่งสอน ระดับนักเรียนนักศึกษาก่อนการกระทำเช่นนี้จะทันกับศาสนาคริสต์ไหมครับที่จริงไม่ทันมาตั้งแต่ต้นแล้วนะ ก็มีพวกคริสต์บางคนก็พูด ว่าศาสนาพุทธนั้นศาสดาฉลาด แต่ว่าศาสนิกโง่ แต่ศาสนาคริสต์นั้นศาสดาไม่ฉลาดเท่าไหร่หรอกแต่ว่าศาสนิกฉลาด คือเราลองนึกดูว่าพระเยซูท่านอยู่ไม่กี่ปีนะสามปี แล้วก็เนื้อหาหลักของคำสอนจริงๆก็คือเทศนาบนภูเขานอกนั้นพวกลูกาพวกมัทธิวพวกโยฮันอะไรแต่อะไรก็เขียนเขียนกันสี่ห้าท่านเนี่ย ในนี้คำสอนก็มากมายก่ายกอง วิธีการจัดการสืบสานศาสนาใช้ทุกรูปแบบมีการปรับเปลี่ยนตลอด แล้วก็เป็นการบริหารในลักษณะที่องค์กรรวมศูนย์ปัญหาสำคัญอย่างยิ่งก็คือการสร้างจิตสำนึกร่วมกันของคนได้นะ เพราะคริสต์ก็จะทำงานทุกลักษณะ แม้แต่งานการเมืองงานการศึกษางานการรักษาพยาบาลงานการเผยแผ่งานการสาธารณสงเคราะห์ศึกษาสงเคราะห์อะไรต่ออะไรหมดเนี่ยมันทำงานในนามพระผู้เป็นเจ้า จากความหลากหลายเนี่ยกลายมาสู่สู่ความเป็นหนึ่ง จำนวนประชากรมหาศาลเนี่ย จะรับผิดชอบอยู่ในจุดต่างๆแม้แต่ตั้งบริษัทห้างร้านขึ้นมานะฮะยังมีเรื่องของพระเจ้าเข้าไปเกี่ยวข้อง ผมกลายกลายเป็นพลานุภาพที่แผ่กระจายออกไปได้มากมายกายกอง ก็ลองดูกันแล้วกันนะฮะว่าคริสต์เนี่ยเกิดหลังเราสักเท่าไหร่เราห้าร้อยกว่าปีนะเกือบหกร้อยปี เวลานี้เขามีศาสนิกเกือบพันล้าน นะสองนิกายอาจจะพันกว่าล้านแล้วด้วยซ้ำไป ศาสนาอิสลามนี่เกิดหลังกว่าเราไปนั้นเป็นพันปีเวลานี้ศาสนิกเขาจะแซงคริสต์อยู่แล้ว นั่นก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วนะว่าจริงๆในภาคสนามเนี่ย การบริหารการจัดการการศึกษาการบริการเผยแผ่ของเรานั้น มีลักษณะเป็นเบี้ยหัวแตก เป็นรูปของวีรชนเอกชน ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำนั่นคือจริงๆฮะภาพจริงๆเราจะเห็นว่าเงินบางวัดเนี่ยมันอยู่มหาศาลมากเลย ทั้งสร้างโบสถ์ราคาทั้งสองสามพันล้านมาสยองเลยฟังเนี่ย สร้างเจดีย์สองพันล้านสร้างอันนั้นเป็นพันล้านร้อยล้านห้าร้อยล้านเต็มไปบ้านเป็นเมืองมีซากอิสหิงเยอะแยะไปหมดเลย เราไม่ได้เคยคิดนะฮะว่าเงินขนาดนั้นนะสมมติว่าเงิน สามพัน ล้าน สองพัน ล้านเราสร้างเจดีย์เนี่ย เราสร้างเจดีย์สักร้อยล้านเอาไหมเอาสักห้าร้อยล้านก็ได้เอา เอาพันห้าร้อยล้านมาตั้งเป็นกองทุนทำงานพระศาสนา ตอนนี้ด้านการศึกษาด้านการปฏิบัติด้านการเผยแผ่การดูแลพระศาสนาโดยเฉพาะศึกษาปฏิบัติเผยแผ่เนี่ย มันเป็นภารกิจที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องแล้วเป็นคลื่นที่ไหลไม่ได้หยุดเลย หมายความมาทำงานทั้งแนวรับทั้งแนวรุกทั้งแนวริเริ่มขึ้นมา เป็นสร้างหิตานุหิตประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ ชาวโลกทั้งหลายนะฮะศาสนาพุทธเป็นศาสนาอนุเคราะห์โลก แต่เราเห็นว่าจริงๆในใจเราไม่ถึงหรอกนี่คือพูดโดยไม่ต้องเกรงใจเลยนะใจมันไม่ถึงฮะ เราลองสังเกตดูว่ากิจกรรมกุศลสาธารณะทั้งหลายในโลกระดับโลกเนี่ยมันเกิดขึ้นด้วยคนนับถือศาสนาอื่น องค์การอะไรกาชาดอย่างเงี้ยนะฮะองค์การอะไรอะไรต่างๆลองสังเกตดูนะเป็นแนวความคิดที่มาจากคนในศาสนาอื่น ก็เรานั้นอยู่กันแบบสบายๆนะ คือไม่ค่อยหนาวจัดไม่ค่อยร้อนจัดอากาศมันเป็นอย่างเงี้ยนะฮะก็อยู่แบบสบายรื่นเริงสุขสำราญไปมันดอกไม้บานยามเช้าเราก็อยู่กันเราได้อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าจะคิดในลักษณะวิจิตรพิสดารออกไปอย่างนั้นมันไม่ได้ มันต้องตั้งปัญหาถามทันทีเลยว่าเราอย่าลืมว่าเราถูกดึงการแต่การศึกษาออกไปจากมือของศาสนามาตั้งแต่ ตอนกลางๆของรัชกาลที่ห้านะ ก็ประมาณพ.ศ. สองพัน สองพันสี่ร้อยสามสิบหกอะไรแต่เนี้ยสามสองสามสามแต่แต่เนี้ยนะ มันก็เริ่มออกมาข้างนอก แม้โรงเรียนอยู่ในวัดนะ เขาก็พยายามจะตัดวัดออกเลยทั้งไป นั่นคือแสดงว่าเราจะโทษใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้หรอก มันเป็นเรื่องของความคิดแล้วก็ขาดความต่อเนื่องคนที่เข้ามาดูแลตรงนั้นไม่ได้มีความรู้ ไม่มีจิตวิญญาณไม่มีวิสัยทัศน์มองศาสนาที่ย้อนกลับเข้าไปสู่พระสัพพัญญุตญาณนะ หมายความว่าเราไม่ได้คิดที่จะโดยเสด็จพระสัพพัญญุตญาณ เราคิดอย่างคนมีกิเลสเนี่ยมันมีตัวกูของกู อันนั้นของเราเราเป็นนั่นเป็นนี้เป็นตัวเป็นตนของเราก็อยู่ในแวดวงตรงนี้อยู่แวดวงกตัณหามานะทิฏฐินี่ มันจะขยับไม่ได้ เพราะว่าแต่ละวัดมันก็สร้างจักรวรรดิของตัวเอง แล้วก็ทีนี้ในที่สุดก็เพื่อจะให้จักรวรรดิตัวเองแข็งแรงก็คือขยายเป็นสาขาออกไปก็เป็นสายขึ้นมา แล้วก็สืบต่อเป็นสายสายเราจะเห็นว่าสายกรรมฐานก็มีเป็นสาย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  และสายเหล่านี้ที่จริงน่าเป็นห่วงว่าโอกาสต่อไปเนี่ย โอกาสต่อไปบ้านเมืองว่าถึงเมื่อยุคของหลานศิษย์ในแต่ละสายเนี่ย มันจะเกิดนิกายหรือเปล่า เพราะความเปลี่ยนแปลงทางโลกในโอกาสต่อไปเนี่ยมันอ้างสิทธิมนุษยชนอ้างอะไรต่ออะไรมากมาย และไอ้กระแสหลัก กระแสหลักนั้นลองสังเกตว่ากระแสหลักนั้นจะอืดนะฮะจะเดินได้ช้ามาก เห็นไหมเราดูเราดูดูคริสต์ก็ได้นะฮะดูโปรเตสแตนต์กับโรมันคาทอลิก แล้วก็เครือนอกจากโรมันคาทอลิกเราจะเห็นว่าการเคลื่อนไหวก็จะสูงมาก โรมันคาทอลิกยังไงยังไงเนี่ยก็แนวอนุรักษ์นิยม ทีนี้พระเราก็จะมีลักษณะอย่างนั้นเราลองสังเกตดูนะเถรวาทเนี่ยแนวอนุรักษ์นิยมเคลื่อนไหวต่ำมาก แล้วจนเวลาเนี้ยคนก็ตั้งข้อสังเกตแล้ว ว่าทำไมประเทศที่ นับถือพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทซึ่งมีอยู่ห้าประเทศเนี่ย มันเป็นประเทศกำลังพัฒนาแล้วก็ค่อนข้างด้อยพัฒนาแล้วก็มีปัญหาหมดทั้งห้าประเทศ ไทยนี่ค่อนข้างจะเป็นพี่เอื้อยนะเก่งอยู่กับเพื่อน ตอนนี้ก็โดน ไอ เอ็ม เอฟ ก็สะบักสะบอมไปได้ เราดูที่ลังกาดูที่พม่าดูที่ลาวดูที่เขมรนะ นี่คือ ประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนานิกายเถรวาท เด็กรุ่นใหม่เขามองเขาเทียบเคียงนะ แล้วเราเห็นชัดเจนนะฮะว่าการเคลื่อนไหวของเรานั้นเป็นการเคลื่อนไหวที่ต่ำแล้วก็อยู่ในแวดวงสร้างจักรวรรดิของตัวเองมันก็บูมไปจุดๆๆๆไป นะเป็นวัดๆไป เป็นกลุ่มๆไป สายนั้นสายนี้สายโน้นก็กลายเป็นจักรวรรดิแล้วก็ต่างคนต่างก็เสริมฐานตัวเองให้มั่นคงขึ้น ไม่ได้จุดมุ่งที่พระพุทธเจ้าโดยตรง ทำงานในนามของข้าพเจ้าแล้วก็เชิดชูตัวของตัวเองขึ้นไป นะไม่มีเราลองดูมันจีดงจีดีอะไรต่ออะไรเนี่ยแม้แต่สร้างสร้างอะไรเนี่ยผลสุดท้ายก็ชื่อเสียงตัวเองเข้าไปอยู่ มันไม่ใช่เรื่องที่มุ่งไปสู่องค์รวมแบบศาสนาคริสต์หรืออิสลามอิสลามก็มุ่งไปสู่อัลเลาะห์นี่ก็มุ่งไปสู่พระผู้เป็นเจ้าของเขา เพราะงั้นเมื่อเมื่อเมื่อมันคิดอย่างเงี้ย การระดมทุนระดมคนเข้ามาทำงานเนี่ย มันก็ดำเนินไปได้เพราะฉะนั้นคริสต์เนี่ยก็รวมเงินไว้ที่ศูนย์กลางในวาติกันเนี่ยมันเป็นประเทศย่อมๆนะ งบประมาณบางทีก็มากกว่าประเทศไทยสิประเทศวาติกันวาติกัน City State เนี่ยมันก็ใหญ่ทักประมาณทักเท่าไหร่ ประมาณทักพันกว่าไร่นะเป็นประเทศเล็กๆอ่ะ ประชากรก็ไม่เท่าไหร่หรอกถึงเงินมหาศาลมันไหลจากทุกสายไปรวมอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นก็ออกมาดำเนินการได้ จะให้เราทำการ์ตูนนะมันทำได้แต่เงินจากไหนล่ะใครเป็นคนดำเนินการเราไม่มีองค์กรรวม และเราก็ยังไม่คิดในการทำงานตรงนั้นเพราะจริงๆแล้วเนี่ย การเผยแผ่ศาสนาในสังคมพุทธไทยเนี่ย มันทำงานแบบอะไรล่ะดักลอบดักไซดักอะไรต่างๆแบบโบราณนะนะ ก็คือรอให้ปลามันเข้าไปที่สิ่งที่ตัวดักอยู่ พระไปตั้งป้อมอยู่ภายในวัดอ่ะ แล้วก็นั่งสอนคนเฒ่าคนแก่ที่สมัครใจไปฟังเทศตามประเพณีเป็นส่วนมากนะสอนกันจนเฒ่าจนแก่สอนกันอยู่อย่างเงี้ย ตายกันไปเรื่อยๆพระก็ตายก็ถ่ายตายเทกันไอ้แนวรุกที่ว่าเนี่ย แนวรุกที่เข้าไปสู่โรงเรียนเข้าสู่เด็กวัยรุ่นอะไรต่างๆเนี่ยเรายังไม่มีแผนงานนะไม่มีการจัดการ มันทำในส่วนปัจเจกชนทำได้เล็กๆน้อยๆนะฮะเอามาอวดกันเนี่ยแต่ทำแบบเต็มพื้นที่อย่างที่ว่าเนี่ยไม่ได้ ซี เอ็ม เรียกว่าไม่มีสัก เอ็ม หนึ่งเนี่ย หมายความว่าไม่มีผู้ดำเนินงานไม่มีคณะทำงานไม่มีเนื้องานไอ้เนื้องานที่จริงมี นะแต่ว่ามันไปประสานก็ได้หรือเปล่า แล้วก็ไม่มี งบประมาณในการทำงาน ยิ่งมาเจอสถานการณ์อย่างนี้แล้วก็ไปกันใหญ่เลย นี่คือสิ่งที่ ต้องปรับนะ คือจะคิดนำศาสนาเข้าสู่มวลชนถ้าขืนอยู่อย่างนี้แล้วเนี่ยไปไม่รอดหรอกครับ มันก็อยู่กันแบบเดิมแต่ว่าสังคมมันเปลี่ยนนะนะสังคมมันเปลี่ยนเราลองดูเด็กรุ่นใหม่แต่แกแขวนไม้กางเขนกันเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองไปหมดอ่ะ ก็แสดงว่าเด็กรุ่นใหม่มันก็คิดอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ว่า แนวโน้มเอียงที่เราเห็นชัดเจนนะว่าความหนักแน่นในศาสนาต่างๆเนี่ยจะลดลงไปจะจางคลายลงไป เพราะว่าประการสำคัญว่า คนเราที่จะเสียสละเพื่ออะไรก็ตามเขาต้องรู้สึกว่าสิ่งนั้นได้ให้อะไรแก่เขามั่งอ่ะ คนรุ่นก่อนเนี่ย มันชีวิตมันผูกพันกับองค์กรทางศาสนา แล้วเขารู้สึกว่าก็ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งโน้นจากศาสนา เขาจึงพร้อมที่จะทุ่มเททำงานเพื่อศาสนา อามาเองในฐานะที่เป็นพระอยู่รูปหนึ่งแล้วก็บวชมานานพอสมควรแล้วก็ทำงานด้านนี้มานะ แต่เราก็ทำงานในกรอบที่เรียกว่าเราได้เริ่มอะไรไม่ได้เหมือนกัน ฮะเราอาจจะ ทำในแนวรุกบ้างแต่ก็เป็นการประสานกันเช่นว่าเข้าไปบรรยายอบรมต่อนักเรียนจัดหลักสูตรขึ้นมาฝึกปรือเอานักเรียนมาเข้าค่ายอะไรต่ออะไรเนี่ย แต่ก็ทำในในกรอบที่จำกัด เพราะงานตัวนี้มีเงินทั้งนั้นเลย เราก็ไม่มีเงินมากพอที่จะไปทำงานตรงนั้น รณรงค์เรื่องศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาชี้ความฝันตรงนี้นะฝันอย่างเงี้ยจะรุกไปต่างๆนี่การ์ตูนการ์ตูนวิดีโอคาสเซ็ตแผ่นพับอะไรต่ออะไรก็คิดทั้งนั้นน่ะ ปัญหาสำคัญว่าจะเอาเงินมาจากไหน เวลาเนี้ยศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเราเริ่มทำกันมาตั้งแต่สองเจ็ดสองแปดนะฮะ ไม่ได้จริงเราทำได้แต่เทียบปริมาณงานเนี่ยมันเหมือนกับเอาเกลือเทลงในทะเล เราสามารถเอาคนเข้าเอาเด็กเข้าค่ายเนี่ยในส่วนต่างๆของประเทศตลอดปีเรามีวิทยากรหลายชุดชุดนะฮะ แล้วก็ตกประมาณปีหนึ่งร่วมแสน เราก็ทำในส่วนอื่นๆเวลานี้ทางวัดวัดภูแก้วเองที่สูงเนินก็เข้าไป ตั้งใจจะเข้าเป็นเครือเดียวกับศูนย์เพื่อจะทำงานตรงนี้แต่สรุปมันมันที่เราทำทำเนี่ยมันก็แคบ คือได้จำนวนน้อยแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ทำให้ศาสนิกที่ดีเราไม่ได้ให้คนมาเป็นสมาชิกอะไรของศูนย์หรอก หมายความว่า ทำยังไงว่าให้มีศาสนิกคุณภาพเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาเท่านั้นเอง ซึ่งแน่นอนว่าจะจำเป็นจะต้องมีอุดมการณ์ร่วมกันทั้งฝั่งทั้งหลาย ในการตอบปัญหาประจำวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเป็นเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี